น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
แง่
อ่ะลูกอ่ะ
เป็นอะไรจะถามไหม
อ่ะจะถามน้องถามได้เลยค่ะ ไปถามแล้วร้องซะละ <laughs> คนถามร้องซะแล้วลูกตื่นเต้นเจอน้อง อ่ะเดี๋ยวครูสาวคุยให้ให้ให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมทำไมนะ
ก็คือนั่งสมาธิไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมลูก อ่ะน้อง
ปวดหัวใช่ไหม เป็นเพราะอดีตชาติ ให้ทำจิตให้สบายๆไม่ต้องไปคิดถึงมัน
หมายถึงว่ายังไงนะ
เป็นอดีตชาติไม่ต้องไปคิดถึงมัน
เป็นอดีตชาติไม่ต้องไปคิดถึง
เพราะว่าเวลานั่งมันจะเห็นภาพย้อนมาค่ะ บางครั้งก็เป็น
แล้วก็ปวดหัวด้วย ตอนแรกจะไม่เป็นอะไรแต่ตอนต่อไปจะปวดหัว
ใช่ไหมที่น้องพูดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นแบบนั้นไหม
เป็นค่ะ อันนี้ต้องต้องปรับตัวยังไงคะ
ทำจิตใจให้สบายสบาย
รู้รู้สึกว่าเวลา
ให้ทำจิตใจสบายสบาย
รู้สึกว่าเวลา
และภาพที่เขาเห็นคืออะไรอะลูก
ภาพที่เขาเห็นคืออดีตชาติ
อ๋อ
แค่นี้แหละเหนื่อย
ภาพที่น้องเห็นน่ะน้องไนท์บอกว่าอาจารย์น้องบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือน้องเพ่งเข้าไปดูแล้วเป็นภาพอดีตชาติของเรา
ไม่ว่าต้องใช้พลังเยอะต้องให้เหนื่อย
อ่า เป็นภาพอดีตชาติของเรา แล้วก็ให้เราทำใจสบายๆอย่าไป
ได้ ไม่ต้องไปนึกถึงมัน
อ่า อย่าไปนึกถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อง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 ดูวาระจิตนะ
รู้รู้รู้สึกว่าเป็นบางบางครั้ง
นะเมื่อกี้น้องเพ่งเข้าไปดูวาระจิตน้องก็เลยจะเหนื่อย
ไม่เมื่อกี้ไม่น้องไม่ได้ดูว่าจิตมันมันไม่อ่านจิต
อ๋ออ่านจิตก็คืออ๋ออ่านจิตใช่ไหมดูดูภาพที่เขาเห็นใช่ไหม
อ่านจิตเลยฮะ นี่อ่านอ่านจิตออนไลน์อยู่ที่ไหนฮะ
แล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะด้วย
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
น้องเขาอยู่กัมเป็นคนกัมพูชาไหม
ครับอยู่ที่ไหนอะ
เป็นคนกัมพูชาค่ะ อยู่อรัญประเทศค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ ตอนน้องอยู่สุราษฎร์นะฮะนี่คืออยู่สุราษฎร์แล้วก็อ่านจิตที่นู่นเลยเหรอ
อยากไปเจออยากไปเจออาจารย์น้องไนท์
ต่างประเทศด้วย
อ๋ออ่านต่าง
มากเลยค่ะ
อยากอะไรนะคะ
อยากอยากไปเจออาจารย์น้องไนท์ค่ะ
อืม
แต่ <laughs> พูดทีไรน้ำตาจะไหลค่ะ
ตัวละน้ำตาจะไหล
โอ้อ่านจิตถึงต่างประเทศเหรอ
มันเหนื่อยเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน้องพักนิดนึงแล้วก็ให้คนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยให้ให้คนอื่นได้ได้ยนต์โฉมก่อนลูกหลาย ๆ คนอยากคุยกับน้อง
กี่คนอะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อพ่อขออนุญาตหน่อยผมผม
แม่ครับกี่ แม่ครับกี่คนอะ
น้องน้องน้องนอนแล้วไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอา
กินน้องนอนแล้วเนาะ
กี่คนครับ
สองสามคนตอนนี้คนทั้งหมด
คนทั้งหมดร้อยสี่สิบสี่คนนะ
ใครเข้ามาปิดไมค์ก่อนนะ
ปิดไมค์ก่อนนะคะ